ปุจฉาครับ
วิสัชนา
อีกหนึ่งโรคที่ค่อนข้างจะ เป็นโรคสำหรับผู้ใหญ่ผู้สูงอายุนั่นคือโรคเบาหวาน แต่ว่าปัจจุบันเชื่อไหมครับว่าเด็ก 15-16 เนี่ยก็เป็นเบาหวานได้แล้วนะครับ ทีนี้วิธีในการป้องกันในการดูแลตนเองในการใช้ยา
15 16อะไรคุณ
ครับ
เด็กออกใหม่ก็เป็นแล้ว
อ๋อ ครับ
เด็กออกใหม่เดี๋ยวนี้เป็นแล้ว บางองค์บางคนออกมาพิการด้วยตาบอด เพราะอะไร ติดมาจากแม่จากพ่อจาก เขาเรียกว่าพันธุกรรม นี่พวกกินตามใจปากเนี่ยลำบากคนอื่นเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยแต่ไอ้เด็กที่เกิดมาอย่างนั้นก็แสดงว่ามีกรรมเหมือนกันคือชอบหวานหวานมาเหมือนกัน <laughs> มันถึงได้มาเข้าท้องหวานเนี่ย อ้าวจริงๆถ้ามันไม่ชอบหวานมันก็ไม่มาเข้าท้องหวานหรอกมันต้องไปเข้าท้องเค็มบ้างแหละ
ของเค็มก็ไตนะ
แสดงว่ามันต้องชอบกันก็คือ ลางเนื้อชอบลางยามันจะมาหากัน เองก็อย่าไปคิดว่าเราจะต้องอายุมากแล้วจึงจะเป็นโรคเบาหวาน แม้อายุเกิดมาใหม่ๆวันแรกก็เป็นได้เพราะเราไม่ระมัดระวังตัว ในเรื่องของโรคเบาหวานนี่เป็นเรื่องของคนรวยนะคนจนไม่มีสิทธิ์เป็นนะ คนจนไม่มีสิทธิ์เป็นหรอกส่วนใหญ่คนตะกะ คนปากอยู่ไม่สุขหากินไปเรื่อยเปื่อยอย่างเงี้ยเราก็กินอืดกินอืดเขาเรียกเจียอุกเจียอุกนะ ไม่ทำหาอะไรกินนอนกินนอนอย่างเงี้ย พลังงานมันไม่โดนเผาผลาญเนี่ย มันใช้ไม่หมดเนี่ยสะสมไปเรื่อยเรื่อยแล้วกินแต่ของดีๆเนี่ยไม่รวยแล้วจะเรียกว่าจนยังไง คนรวยเขาส่วนใหญ่เป็นโรคคนรวยอย่าไปยุ่งเขาเลย เขามีปัญญาลงทุนจบ
ปุจฉานะครับ
วิสัชนา
ลูกรู้สึกและเห็นว่าจิตมันทำงานดิ้นรนอยู่ตลอดเวลา บางครั้งมันมีความดิ้นรนแล้วก็ฟุ้งซ่านมากนะครับ จนกลัวว่าจะควบคุมไม่ได้แล้วก็จะขาดสติ จะมีวิธีการอย่างไรที่จะดำรงสติให้ตั้งมั่นอย่างมั่นคงได้นานครับ
พูดถึงดิ้นรนเนี่ยเมื่อวานซืนนี้อ่านหนังสือจดหมายฉบับ เขาเขียนฝากคนมา ผมมาร่วมงานกฐินอยากจะมาถามปัญหาท่านก็เห็นคนมาเยอะเลยอายไม่กล้าถาม ทุกวันนี้ผมทุกข์เหลือเกินอยากฆ่าตัวตายแต่เห็นข่าวเขาฆ่าตัวตายแล้วก็ไม่กล้ากลัว สาเหตุที่อยากฆ่าตัวตายเพราะว่าผมรักเพื่อนผม แล้วก็มารู้ตัวว่าเพื่อนผมมันจะแต่งงานผมมีความรู้สึกว่าผมสูญเสียอะไรไปในชีวิตมันหมดเรี่ยวแรงมันเปรี้ยมันละเหี่ยมันทุรนทุรายจิตใจมันว้าวุ่นสับสนมองโลกไม่แจ่มใสอุ้ยเขาบรรยายพอกูอ่านสองหน้าแล้วกูก็ โอ้ สมควรตายนะ ในใจนึกในใจนะยังไม่ได้ตอบกันนะ ก็เลยเขาเขียนเบอร์โทรศัพท์ก็เลยโทรไป บอกว่ามึงอยากหายทุกข์ไหม อยาก <laughs> อยากหายทุกข์เอาเพื่อนมึงแต่งงานไปแล้วถามจริงมึงออกจากท้องแม่เนี่ยมึงเอาเพื่อนมาด้วยไหม ไม่ได้เอามาแล้วมึงมากับใครมาคนเดียวมึงมาคนเดียวแล้วมึงทำไมมึงอยู่คนเดียวไม่ได้ มันเป็นอะไรนักหนาที่ตอนมึงอยู่ในท้องแม่มึงมีใครอยู่เป็นเพื่อน แล้วมึงออกมาแล้วใครเลี้ยงมึง คนที่มึงเลี้ยงแล้วเขาเลี้ยงมึงเนี่ยมึงเคยได้รักเขาเหมือนที่มึงคิดจะรักคนเพื่อนมึงบ้างไหม เคยไหมเคยได้เสียสละเคยได้คิดจะตายเพื่อเขาบ้างไหมไอ้คนที่อุ้มท้องมึงมาเนี่ยมึงเคยคิดไหม มึงถ้าเป็นลูกกูนะกูกระทืบมึงตายตั้งแต่ครั้งแรกแล้ว แล้วมันว่าไงไหมบอกโอ้โหท่านนี่ปอบหนักจัง เอ้าจริงๆฉันอย่างนี้แหละ ท่านกูโอ้โหปอบไปถ้าโทรศัพท์แฉะเลยล่ะ ปอบอย่างเดียวนั่นแหละ สุดท้ายเลยบอกว่ามึงอยากพ้นทุกข์ไหมอยากทำจิตให้สงบ มีสติอยู่ในกาย มึงลองทำที่ตอนนี้มึงทำอะไรอยู่ก็นั่งฟังท่านปอบอยู่เนี่ย กูรู้แล้วมึงนั่งหรือมึงนอนนั่งเอามึงลองนั่งแล้วมึงลองส่งความรู้สึกไปในกายสิ ดูตั้งแต่หัวจดปลายเท้าว่าหัวมึงตั้งบนบ่าอยู่ไหม ท่านก็ว่าไป <laughs> มันก็หัวยังตั้งอยู่บนบ่าเอาดูที่ว่าแขนขาอยู่ครบไหมตัวตาตีนตูดคงที่ไหมคงที่อ่ะแล้วตอนนี้มึงใจมึงยังอยู่มีเพื่อนอยู่ไหม ไม่มีแล้วครับ เพื่อนไม่มีในจิตแล้ว เนี่ยมึงทำอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันทุกวันเดี๋ยวเพื่อนมึงก็ไม่มากวนมึง เพื่อนก็ไม่มารังควานมึงเพราะฉะนั้นมีสติในกายกายนี้ไม่ลำบากมีสติอยู่ในวาจาวาจาไม่ลำบากมีสติอยู่ในใจใจนี้ก็ไม่ลำบากไอ้ที่เราลำบากทุกวันนี้ก็เพราะเราไม่มีสติ เราปล่อยให้อะไรอะไรมันเข้ามานั่งอยู่ในใจจิตเราใจเราจนเราทุกข์ไปตามมันนะเพราะเราต้องไปแบกไปบรรทุกมันนะ ไอ้คนที่มึงน่าบรรทุกมากๆก็คือคนที่อุ้มท้องมึงมานะ ขอบคุณครับ แหมผมไม่งั้นผมจะฆ่าตัวตายแล้วเนี่ยดีกูก็ได้ทำบุญมึงช่วยจ่ายค่าโทรศัพท์กูด้วยนะ <laughs> หมดไปชั่วโมงกว่า <laughs> จบ
โอ้ โชคดีสำหรับชายคนนั้นนะฮะ
ฮะ
ก็ไม่ต้องฆ่าตัวตายด้วยแล้วก็ไม่โดนบาทาของหลวงปู่ด้วย
ไม่ มันไม่ใช่รักธรรมดาสามัญด้วยนะ
ครับ
มันรักแบบพิสดารด้วยล่ะ
อ๋อครับ
เพื่อนมันเป็นผู้ชาย
ครับ
นั่นแหละประมาณนั้นแหละแล้วมันจะฆ่าตัวตายแล้วว่าสมเพชมัน
ครับก็นี่
อายุ
ยังถือว่ามีสตินะที่เป็นข่าวนะฮะถ้าท่านได้ติดตามเนาะที่นักศึกษาเองนะครับ
เขา
ยิงกันในมหาลัยฮะ
มาวันกฐินไงแล้วเขาไม่มีโอกาสได้ถามเขาเห็นคนเยอะๆ เขาเลยเขียนจดหมาย บอกช่วยตอบด่วนผมจะตายแล้ว เราก็เลยเอาซะเลยอัดซะ
ตกลงหลวงปู่จ่ายค่าโทรศัพท์เองไหมฮะ
ไม่รู้ใครจ่ายฉันก็ไม่รู้ โทรศัพท์ก็ไม่ใช่ของฉันฉันยืมเขา ยืมเขาใช้ จบ
ครับ ปุจฉาครับ
วิสัชนา
ถ้าคนเราไม่ได้รักษาศีลแต่ทำความดีแบบนี้จะถือว่าเป็นคนดีหรือเปล่า
มันดีแบบไหนดีอะไรดีศีลเขาก็เรียกว่าดีแบบมีศีล ดีสัตย์เขาก็เรียกว่าดีแบบมีสัจจะ ดีแบบมีธรรมะก็เรียกว่าดีแบบมีธรรมอยู่ในใจ นั่นดีแต่ละอย่างมันไม่เหมือนกันนะ มันมีหลายชนิดหลายดีอ่ะ ไอ้คนมีศีลอาจจะเป็นคนไม่มีสัตย์ก็ได้คือไม่มีธรรมอยู่ในใจก็ได้กูรักษาศีลกูอย่างเดียวกูไม่มีเมตตากับใครกูจะทำเรื่อง ใครจะว่าไงกูช่างอะไรเงี้ยไอ้พระพุทธเจ้าจึงสอนไว้ ในเรื่องของสังโยชน์3อย่าง ก่อนที่จะเป็นพระอริยบุคคลเบื้องต้นว่า ศีลพัตตปรามาส ไม่ถือศีลพจน์ตัวเองว่าดีกว่าคนอื่นนะ แต่ว่าพวกมีศีลนี่ส่วนใหญ่จะถือศีลพจน์นะเลยกลายเป็นโดนเรียกขานว่ามือถือสากปากถือศีลนั่นเองนี่เป็นต้นเพราะฉะนั้นดีแต่ละอย่างนี่มันไม่เหมือนกันแต่มันต้องเอื้ออำนวยกันศีลนี่มันเป็นเครื่องรักษากายวาจาให้เรียบร้อยแต่ใจอะ ใจเราจะทำยังไง เราไม่มีดีในใจจะอยู่ได้เหรอเพราะใจเป็นนายใจเป็นใหญ่ใจเป็นหัวหน้าทุกอย่างสำเร็จได้โดยใจมันแค่กายกับวาจาเรียบร้อยเฉยๆแต่ใจมันทุรนทุรายมันขุ่นหมองมันอิจฉาริษยามันอาฆาตพยาบาทมันจองล้างจองผลาญมันจองเวรมันเห็นแก่ตัวมันตระหนี่มันมักมากมักง่ายมันอยากได้มันโลภ แล้วจะทำยังไงอย่างนี้เรียกว่าดีเหรอ เพราะงั้นมันต้องสำรอกดีกายดีใจอย่างนี้เขาเรียกว่าคนดีศีลมันแค่กายวาจา แต่ใจเราจะทำยังไงเมื่อใจชั่วชั่ว ใจชั่วอยู่ในคนมีศีลได้ไหม มีไง ไม่มีได้ไงเมื่อ2 วันยังแทงกันตายในวัดอะไรเลยล่ะ พระต่อพระแทงกันตายอ่ะไม่ได้อ่านหนังสือพิมพ์เลย ทุนอ่านข่าวไม่เจอแล้ว ในวัดอะไรแถวๆเนี่ย แถวแถวกรุงเทพนี่แหละ แทงกันตายคาที่เลย อย่างเงี้ย มีศีลไหมล่ะแต่ใจมันไม่มีไงใจไม่มีสัตว์ไม่มีธรรมะอยู่ในใจเพราะงั้นศีลกับธรรมเนี่ยมันต้องอยู่คู่กับกายและใจ จึงจะเรียกว่าเป็นคนดีสุดดียอดดีจบ
ปุจฉานะครับเรื่องของการทอดผ้าป่า ท่านนี้ถามว่าการทอดผ้าป่าการศึกษาให้โรงเรียนต่างจากการทอดผ้าป่าในวัด ได้ผลได้บุญเหมือนกันหรือเปล่าครับ
พูดถึงทอดผ้าป่าการศึกษาในโรงเรียนขอประชาสัมพันธ์ลงวันเด็กปีนี้หลวงปู่จะ ขอบิณฑบาตไอ้ของขวัญของเล่นเด็กๆก็ สัก10,000 ชิ้น ที่วัดก็มีจัดหน้าแจกเด็กๆแล้วก็เดี๋ยวจะไป ทางเหนืออีก 2,000 ชิ้นเขาขอมา ใครมีโอกาสสงเคราะห์อนุเคราะห์เด็กอนาถายากจน ลำบากลำบนอยู่ชายเขาชายนาก็ช่วยกัน หาเสื้อหาผ้าหาเครื่องกันหนาวหาอะไรไว้แล้วกัน เดี๋ยวใกล้ๆวันเด็กจะเอาไปแจกแล้วก็วันเด็กจะกลับมาทำงานวันเด็กดอกไม้บานที่หน้าวัด ทุกปีเขาก็จะมีอย่างปีที่แล้วก็ไม่ต่ำกว่า10,000 คน ที่มาร่วมกิจกรรมส่วนคำถามที่ว่าจัดผ้าป่านี่ผ้าป่านี่มันไม่ได้จำกัดว่าจะต้อง เป็นของสงฆ์ สมัยก่อนเนี่ยเขามีใช้เฉพาะเรื่องกิจกรรมคณะสงฆ์ แต่เดี๋ยวนี้มีผ้าป่าการศึกษาผ้าป่าซื้อเตียงพยาบาลผ้าป่าทำ อะไรกองทุนหมู่บ้านอะไรเงี้ยเยอะแยะมากมายมันก็มีสารพัดโดยเอาผ้าป่าเป็นตัวตั้งพระก็ไม่มีหน้าที่ไปชัก แล้วชาวบ้านก็นับตังเข้าเป่า ก็มันก็เป็นพันเนี้ยก็ผ้าป่าแบบนี้มันก็มีอยู่เยอะแยะแต่ถามว่ามันเสียหายไหม ผ้าป่าอย่างเงี้ยมันไม่ได้ต่างอะไรกับ การให้ทานนะ ให้ทานคนขอทานนะอันนี้สงส์ไม่ได้ต่างกันถามว่าเพราะอะไรก็เพราะคนรับเนี่ยคนที่รับเนี่ยมีศีลเท่าไหร่ ทีนี้เขาก็กันว่าเอาละเพื่อให้แน่ว่าคนรับนี้จะต้องมีศีลมากกว่าคนธรรมดาก็เลยเอาพระมา เป็นไม้กันหมาหมากันไม้ซะหน่อย ให้ไม้กันหมาซะหน่อยหนึ่งก็เอาพระมาดึงแต่เงินนั้นมันไอ้ทรัพย์อันนั้นมันสำเร็จประโยชน์กับใคร บุญมันไม่สำเร็จประโยชน์กับ ผู้รับอย่างเดียวมันสำเร็จประโยชน์กับผู้ใช้ด้วย ถ้าบุญนั้นมันสำเร็จประโยชน์กับผู้รับและผู้ใช้และผู้รับผู้ใช้มีศีลอันสมบูรณ์เหมาะสมก็ถือว่าสำเร็จประโยชน์ แต่ถ้าผู้รับมีศีลผู้ใช้ไม่มีศีลก็ได้บุญเฉพาะผู้รับ แล้วผู้ใช้ก็ได้น้อยกว่า ดังนั้นปัญหาก็คือว่าเราทำแล้วมันเสียหายไหมไม่ได้เสียหาย เมื่อไม่ได้เสียหายก็ถือว่าเป็นการสงเคราะห์ญาติสงเคราะห์โลกสงเคราะห์สังคม งั้นเวลาจะสังเกตว่าเวลาหลวงปู่แจกทานเนี่ย คนมารับทานสิ่งที่จำเป็นต้องทำก่อนเบื้องต้นคือไหว้พระ รับศีลก่อน สังเกตไหมเวลาหลวงปู่แจกทานแต่ละครั้งน่ะไม่ได้สีซัวส่งเสียแจกทานมึงรับศีลก่อนอย่างวันกินเจ ต้องมาสวดมนต์ก่อน สวดมนต์ แล้วก็จึงจะรับศีลไปรับทานเพราะอย่างน้อยๆก็มีธรรมอยู่ในใจล่ะ บุญจะได้มีโอกาสได้ตอบสนองกับท่านผู้ให้ทานทานนั้นก็เป็นประโยชน์ต่อผู้รับและผู้ให้อย่างสมบูรณ์อย่างนี้เป็นต้น จบ
อีกคำถามมาถามเรื่องของเวรกรรมนะครับว่าคลอดลูกออกมาแล้วลูกพิการเป็นเวรกรรมอะไรของเราหรือว่าของลูกอย่างตอนนี้ที่มีกรณีเด็กคนหนึ่งอะเนาะที่คลอดลูกออกมาที่ศีรษะสมองเนี่ยครับ อันนี้คุณชานะครับ
มันทำให้เห็น ภาพฉันไม่รู้ว่าคนจะคิดไหมว่านั่นคือเวรกรรมชนิดหนึ่งที่มนุษย์เป็นไปตามกรรมสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมกรรมย่อมจำแนกสัตว์ให้ดีชั่วเลวหยาบ ทุกคนมีกรรมเป็นของตนเรามีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยเรามาและไปอยู่ได้ด้วยกรรม และกรรมอันนั้นใครเป็นคนกระทำก็คือตัวเขากระทำไม่มีใครรู้หรอกว่าเขาทำกรรมอะไรก็ถึงได้กลายเป็นสมองออกมานอกกะโหลก แต่ก็นั่งนึกคำนึงถึงสัตว์นรกชนิดหนึ่งที่เรียกว่าไม่มีกระดูกมีแต่หนังแล้วหุ้มเนื้อแล้วกลิ้งไปแขนขาไม่มี สัตว์นรกชนิดนี้ทำกรรมอะไรก็ทำกรรมกับพ่อกับแม่ ตัวไม่มีแขนไม่มีขาเป็นเขาเรียกว่าเป็นเปรตก้อนเนื้อกลิ้งไปตามพื้นแล้วก็ทำให้ เกิดเขาเรียกว่า เวลามีหนามทิ่มหนามตำก็จะโดนเจ็บและเจ็บปวดจนตาย ทำให้นึกถึงสัตว์นรกประเภทนี้แม้แต่เขาจะบอกว่ายังมีแขนมีขาแต่ ไอ้สมองในส่วนที่มันควรจะอยู่ในกะโหลกมันก็ออกมาอยู่นอกกะโหลกทำให้ยืนยันได้ว่าสัตว์นรกชนิดนี้มันมีอยู่จริงนะ มันทำให้เห็นภาพได้ว่าสัตว์นรกชนิดนี้มีอยู่จริงเพราะฉะนั้นใครที่ไปทำกรรมต่อพ่อต่อแม่ไว้เนี่ย พวกนี้จะไม่มีโครงสร้างป้องกันภัย จะไม่มีกระดูก จะไม่มีเครื่องเกราะป้องกันอวัยวะภายในก็มีแต่หนังกับอวัยวะแล้วหุ้มแล้วก็กลิ้งเป็นลูกบอลไปตามพื้นถนนที่มีกรวดมีหนามมีไฟกรดเผาลน แล้วก็ตายมีลมชีวะมาพัดให้ฟื้นแล้วก็มากลิ้งใหม่ตั้งแต่บนเขาลงมาข้างล่าง แล้วก็ตายแล้วก็มีลมมาพัด ให้เกิดขึ้นใหม่แล้วก็กลิ้งขึ้นไปใหม่ กลิ้งขึ้นกลิ้งลงอย่างนั้นดังนั้นคนทำกรรมกับพ่อกับแม่เนี่ยสำคัญมาก ระวังให้ดีอย่าไปทำเวลาหลวงปู่บางทีทำกับข้าว ทำกับข้าวให้ย่าเนี่ยหลวงปู่จะต้องคอยถามว่า กินได้ไหม เผ็ดไหมเปรี้ยวไหมหวานไหมก็กลัวเผ็ดไปเดี๋ยวเราก็ทุรนทุราย หวานไปเปรี้ยวไปให้มันเหมาะสมสำหรับแกแล้วก็เวลาแกพูดแกบ่นอะไรเนี่ยเราจะฟังเฉยๆ แม้แต่บางครั้งบางคำเรารู้สึกได้ว่า มันเสียดแทงหัวใจมันแสลงหูเราก็ต้องนิ่งๆเฉยๆซะเพราะต้องเข้าใจว่านั่นสภาพของคนแก่สภาพของคนที่อายุมากแล้วมีสติปัญญา อันไม่แข็งแรงแล้วเราก็ควรจะให้โอกาสให้อภัย แต่คนบางคนมันไม่ใช่โวยวายตีโพยตีพายพ่อแม่บ่นกินก็กินไม่กินก็อย่ากินอะไรอย่างเงี้ย ระวังให้ดีอะพวกเนี้ย เวรกรรมมันจะตามทัน ทำกับพ่อกับแม่เนี่ยต้องถนอมเหมือนกับที่พ่อแม่ถนอมเรา อย่าไปทำร้ายท่านด้วยกายด้วยวาจาด้วยจิตใจแม้แต่เพียงจะคิดก็อย่าไปทำ เมื่อ2 วันหลวงปู่ไปทำงานที่เชียงใหม่ เห็นแกบ่นว่าอยากจะไปไหว้พระธาตุก็เลยให้คนก็พาแกไปแกก็ไปเที่ยวของแก หลวงปู่ก็ไปทำงานกลับมาเย็นเจอกันก็อ้าวท่านไม่ไปเที่ยวก็มาทำงานไม่ได้ไปเที่ยวก็ไปทำ แกก็ไปเที่ยวไปไหว้พระไหว้เจ้าอะไรแกไป แกมีความสุขกลับมาแล้วถามไปไหนไปไหนก็อยู่บ้าน <laughs> ลืม คือคนแก่เนี่ยพอหิวแล้วจะลืม ก็อย่าให้หิวต้องให้กินอยู่บ่อยๆแล้วก็ขอร้องเถอะมีพ่อมีแม่เนี่ยไอ้หนูก็กินไม่ได้ไอ้นี่ก็กินไม่ได้ให้แกกินไปเถอะ อายุแกปูนนี้ละแกอยากกินอะไรกินไปเถอะดีกว่าปล่อยให้แกเป็นผีอดอยาก เอาจริงก็กินให้ตายดีกว่าเป็นผีอิ่มดีกว่าผีอดอ่ะ อ้าวถูกเปล่ากินให้แกกินอะไรแกจะกินสักเท่าไหร่ เอ้ยแกจะกินเท่าไหร่อายุปาเข้าไปจะ85แล้ว อยู่ได้ก็ไม่ถึงเกิน100 ปี แกอยากกินอะไรกินเข้าไปให้กินเข้าไป แกมีความสุขก็ให้กินเข้าไป หน้าที่ของเราก็เพียงแค่ทำให้แกมีความสุข ให้พึงพอใจไอ้ลูกบางคนไอ้ลูกก็กินไม่ได้ไอ้นี่ก็กินไม่ได้เลยผอมหัวโตเดินกองแกงกองแกงเป็นเปรตผีอดอยาก ถามว่าทำไมไม่ให้กินก็เดี๋ยวป่วยกูว่าไม่ได้ตายเพราะป่วยหรอกแต่ตายเพราะอดนี่แหละ <laughs> ตายเพราะว่าอยากนี่แหละไม่ได้ตายเพราะป่วยหรอกให้แกกินไปนะแกอยากกินอะไรกินหลวงปู่ไม่ห้ามไม่ห่วงให้ก็อยากกินเลยทำได้ทำนี่เดี๋ยวต้องรีบเลิกแล้วนะเดี๋ยวต้องรีบไปทำกับข้าวเลยทุกเย็นจะต้องไปทำกับข้าวให้แกทุกเย็น เอาไปจบ
อีกไม่กี่คำถามครับหลวงปู่ครับอันนี้เล่าสู่กันฟังด้วยนะครับคนที่เขียนมานะครับเป็นผู้หญิงบอกว่าไปเข้ากรรมฐาน7วัน นั่งเดินอยู่5วันเนี่ยก็มีสภาวะนิ่งพอเริ่มวันที่6หัวใจหยุดเหมือนดับไฟนะครับ เบาสบายเห็นแขนโปร่งใสเห็นเส้นเลือดน้ำเหลืองแล้วก็เห็นว่าผิวหนังหายใจได้นะครับออกจากสมาธิ ก็ คล่องแคล่วมากยิ่งขึ้นนะครับจากธรรมดาที่เคยปวดเข่านะครับกินข้าวได้ปกติกลับมานั่งใหม่หัวใจก็ยัง ชีพจรก็ยังดูปกตินะครับอาการนี้ก็เป็นอยู่5ชั่วโมง ตอนนั้นหัวใจบอกหัวใจไม่เต้นนะครับหัวใจจึงเริ่มเต้นรู้สึกเจ็บเล็กน้อยนะครับ พอช่วงกลางคืนก็นั่งใหม่อีกประมาณครึ่งชั่วโมงพอนั่งแล้วบริเวณศีรษะก็เปิดกว้างเหมือนดอกบัวบานสว่างมากสักพักบริเวณข้างหน้าก็มีรูปเหมือนสามเหลี่ยม นะครับเป็นสีทองหมุนลงข้างล่างนะครับ อันนี้บอกว่า ก็มีความสงสัยนะครับว่า อันนี้เป็นการใช้ธรรมะในการรักษาหรือเปล่านะครับเพราะแต่เดิมก็มีโรคของความดันด้วยนะครับ
ลักษณะที่พูดเนี่ยเขาเรียกว่าปิติ ปิติจากองคุณแห่งสมาธิ ไม่ดี ถ้าคนทั่วไปเขาอาจจะบอกว่าดีแต่สำหรับหลวงปู่แล้วบอกว่าไม่ดีที่มันไม่ดีก็เพราะว่าในขณะที่เราเห็นและเกิดอาการเนี่ย กรรมฐานที่เจริญมันหายไป องค์ภาวนาก็คือตัวงานการของจิตจริงๆเนี่ยมันต้องอยู่กับกรรมฐานคือที่ตั้งของงานการหรือสิ่งที่ต้องทำจริงๆแต่นั่นมันเหมือนกับเรานั่งบนรถ นั่งอยู่บนรถแต่ก็รถมันขับผ่านไปก็เห็นไอ้นู่นเห็นไอ้นี่เห็นไอ้นั่นจนลืมว่าเราอยู่บนรถ ไอ้นั่นน่ะมันถูกที่ไหนมันไม่ถูก ต้องสำคัญว่าเรายังนั่งอยู่บนรถต้องอยู่ในรถแล้วนั่นเป็นเพียงแค่ภาพที่ผ่านเฉยๆไม่ใช่ของจริงอย่างนั้นน่ะจึงจะดีจึงจะพัฒนาจึงจะก้าวหน้า แต่ถ้าไปสนใจเรื่องแสงเรื่องอะไรต่ออะไรเยอะแยะแล้วกรรมฐานอยู่ตรงไหนอะ หลวงปู่จึงเขียนบทสโลกสอนลูกหลานเอาไว้ว่าลูกรักถ้าเจ้าต้องการสมาธิ ตราบใดที่เจ้าต้องการสมาธิเห็นพระพุทธเจ้าต้องฆ่าทิ้ง เห็นพระสงฆ์ต้องหนีไกลๆเห็นพระธรรมต้องเผาทิ้งทันที เพราะนั่นไม่ใช่สมาธิละ มันจะกลายเป็นอะไรอื่นไปแล้ว แล้วพอไปยุ่งกับมันยุ่งกับแสงยุ่งกับปีติยุ่งกับภาพที่เห็น แล้วตัวกรรมฐานมันอยู่ไหนมันหลุดไปแล้วมันหายไปแล้วกลับมาเริ่มต้นใหม่ก็